สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆทุกคนเลยนะคะ ใครที่มีปัญหาเหล่านี้อยู่นะคะ ตีนกา รอยแผลที่เกิดจากสิว หรือเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะหลุมสิว เนื้อหลุมสิวลึกๆอ่ะเขาเรียกว่าหลุมอุกกาบาตนะที่เสียงวัยที่แบบวัยรุ่นเขาเรียกกันน่ะ นั่นแหละ ลองดูอันเนี้ยไม่ต้องไปเสียเงินแพงๆแล้วที่แบบต้องไปฉีดไปโบท็อกไปแบบโอ๊ยหลายอย่างฟื้นฟูคอลลาเจนใต้ผิวหนังอีกเยอะเกินไปละ Everything Jingle Bell ดังนั้นลองใช้ตัวนี้ดูค่ะ ตัวนี้เขาเรียกตัวเองว่า Derma-Fresh Copper Peptide Advanced X Serum ค่ะ ตัวนี้เป็นโปรตีนอนุภาพเล็กกว่าเปปไทด์ทั่วๆไปถึงหลายเท่าเลย และตัวนี้เขาเป็นเซรั่มเรียกเนื้อหลุมสิวสูตร